สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปที่สวนอินทผลัมนะคะ ก็นี่เลยเรากำลังจะเดินทางไป และนี่ก็คือถึงแล้วนะคะก็คือ ตรงป้ายมันคืออลังการมากเหมือนหน้าปกเลยเมื่อกี้นะที่เป็นตัวจีอ่ะอืมอันนี้จะเป็น สวน สวนเอ่ม สวนทุ่งทองอินทผลัม ทุ่งกุลานะคะ อันนี้ก็คือขึ้นมาบนรถนะเราก็ได้ถ่ายไว้นะ อันนี้ขึ้นมาบนรถนำ นำไปส่งไปส่งที่ที่เรา จะเดินทางไปชมอินทผลัมนะคะ ก็นี่เลยก็คือคือตอนนี้ ขึ้นมาแล้วก็มีอินทผลัมเยอะมากอันนี้มีเนื้อที่ถึงหกร้อยไร่เลยค่ะทุกคน โอ้เยอะมาก ก็นี่เลยนะคะทุกคน แล้วก็มากับญาติแล้วก็มากับยายแล้วก็มากับน้อง มากับแม่นะคะแล้วก็มากับเรานี่แหละค่ะ นี่ทางนู้นเป็นทางออกนะคะ นี่ถึงแล้วนี่ข้างหน้าเราเลย เมื่อเราเดินมาถึงที่ที่ อันนี้ก็คือมีหมาข้างใต้ด้วยนะคะทุกคน ก็คือขึ้นมาข้างบนมันจะคล้ายๆลานจอดฮอทุกคน หกร้อยไร่ค่ะทุกคนอินทผลัม นี่เลยเหมือนลานจอดฮอมากแล้วก็คือชุดคือตอนแรกอะนึกว่า จะไม่ใส่ชุดนี้มาแล้วนะ ไม่นึกว่าจะได้มาไง แต่สุดท้ายก็ได้มาแล้วดูโบบิดเบี้ยว นี่ สุดยอดมาก ก็คืออากาศคือแบบ คือร้อนอ่ะและร้อนมาก แล้วเราก็จะขึ้นไปบนหอสูงๆด้วยนะคะ เป็นหอ ตอนนี้เรากำลังเดินไปค่ะ ก็คือหอสูงมากคือมองลงมาข้างล่างคือเสียวกลัวตกแบบกลัวตกเวอร์ทุกคน อืม กลัวตกมาก อันนี้ก็คือเผลอแอบเดินไปหาเขาหน่อยนิดนึงอ่ะ เออ ก็คือเราจะขึ้นไปบนหอสูงๆนะคะก็คือเสียวเวอร์ ทุกคน ต้องลอง นี่นะคะใกล้ถึงหอแล้วนะ ถ้าเลี้ยวทางซ้ายเนี่ยก็จะไปหอแล้วค่ะ เราก็เลยเลี้ยวทางซ้ายนะคะ แต่ว่ายายไปก่อนเรา อันนี้เราก็คือยืนอยู่ตรงนี้นะ นี่เลี้ยวเลย เลี้ยวคือทางขึ้นนะคะ ก็คือแบบ มันสูงมากจริงๆนะทุกคน เหมือนบ้านสามชั้นนะทุกคนเนี่ยเนี่ย เออ สูงเวอร์พอมองลงมา นี่คือแบบเสียวมากอยู่ข้างบนนะคะ เสียวกลัวตกมาก มีคนถ่ายรูปแล้วคือ เขาบอกว่าเสียวเหมือนกันนะคะ
โอ้ทุกคนแล้วคือ อากาศ นี่ไงเขากำลังจะถ่ายรูปแล้วผู้หญิงคนนี้นี่แหละ เออ มันสูงมากจริงๆนะ สูงกว่าลานจอดฮอของเราเมื่อกี้อีก เออ
อืมนะทุกคน นี่นะคะ ก็คือน้องดิฉันอยากกินอินทผลัมค่ะ แล้ว เมื่อความหิวก็ไม่มีอะไรจะกีดกันได้ค่ะ คนสวนก็ให้อินทผลัมมาเลยสองสามลูก น้องดิฉันก็มาแป๊บเดียวหมดเลยค่ะ สุดยอด ลูกอินทผลัมโตๆจ้ะ ก็คือ เราใจกล้าอะไรขนาดนั้น เดินลงอันเนี้ย เพื่อไปถ่ายรูปกับอินทผลัมเจ้าค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเลยตรงนี้เลย เพื่อไปถ่ายรูปกับพวงนี้แหละ เออ ก็คือมันมีที่นั่งข้างทางก็แอบแวะนิดนึง น้องเราก็ดื้อก็สนดูดิไปเดินข้างบนนั่นอยู่ ดู อินทผลัมอยู่ในมือค่ะ คนสวนก็คือให้มาเยอะมาก อืม
ดูดิกินมามัดแดง
ที่สำคัญยังบอกอร่อยมาก ดูแล้วอีกคำ อืม อร่อยสุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้จะกลับแล้วแล้วค่ะ ทางนี้เป็นทางออกนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กลับ
น้องเราก็คือ ดื้อวิ่งวนเลยค่ะ
ความดื้อเนาะ ดูสิ วิ่งไป